ไปให้เบิ้งสลิงครับพูดสลิงเป็นตะยาน ยอดครับ อ๋อที่แรกว่าล้างรถแต่เมื่อวานว่าจะกลับบ้านวันนี้นะครับ เดี๋ยวอาร์ตจัดให้ครับ อันนี้ไม่ใช่งานเรานะครับงาน เขาเลื่อนครับรถเขาเลื่อนเลื่อนไม่มา ก็ย้ายไปที่อื่นครับ ก็เลยเสร็จเราหมดเลยสามสิบไร่ ผมก็ต้องเดินทางคืนนี้ครับ เสร็จไม่เสร็จก็ให้คันนี้อยู่ไป แต่คันนี้ไปดีกว่า ถ้าลุยหลมลุยอะไรคันนี้ไป ไปดีกว่าเพชรเรื่องหลมนะ แต่ถ้า ทางตรงไม่ทันเพชร แต่ถ้าลมๆคันนี้ไปได้หมดอีตันครับ มอเตอร์อีตันไปไปสู้ตลอดครับไม่ตัด ต้องไปปล่อยข้าวโพดออกอีกครับข้าวโพดครึ่งอุ้ม ไม่เกี่ยวเต็มครับเกี่ยวทีละครึ่งทีละครึ่งก็เทครับ เนี่ย หาตำแหน่งยืน ยืนตำแหน่งนี้ได้วะ เดี๋ยวต้องลากสลิงก่อน ปล่อยกัน โอ้สลิงโคตรน่ากลัวเลย ต้องทำให้คันที่จมเบาที่สุดครับต้องไม่มีภาระอะไรเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเจอไปดวลกับ คู่กับเจ้าช้างครับ มาดูว่าเพชรจะสู้เจ้าช้างได้ไหม เนี่ยผมไม่กล้าตึงยืดเกลียวขึ้นอีกเคยตึงแล้วครับลูกปืนมันแตก แต่ว่าปล่อยไว้อย่างนี้ก็ไม่ดีครับ ซีลกระบอกแตกอีก